สวัสดีครับ วันนี้ที่ธงชัยสวนสมรมนะครับ วันนี้เราพามาดูแปลงผักนะครับ แปลงผักนี้เราทำไว้ปลูกผักปลังนะครับผม ทำไว้แก้ปัญหากับแปลงหลักของเราที่มีปัญหาข้างหลังบ้านนะครับ คือมีปัญหาเรื่องเชื้อในดินนะครับผม ซึ่งแปลงที่เราทำเนี่ยเราเอามาวางไว้ที่หน้าบ้านนะครับ โดยที่เราจะไม่ไถ พื้นดินด้านล่างนะครับ เราจะใช้ใส่กระบะ ซึ่งกระบะตัวนี้เขาเรียกว่ากระบะแสนดีนะครับ ถุงแสนดี มีอายุการใช้งาน 6-8 ปีนะครับ ซึ่งกระบะเนี่ยจะมีความกว้างกระบะย่อยต่อล็อกเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยครับ ขนาดก็คือ กว้าง 60 เซนนะครับ ยาว 2 เมตรนะครับ เนี่ยครับผมก็เลยทำขาตั้งด้วย ก็ขาตั้งก็เป็น PVC นะครับ แต่มันก็จะมีแบบย้วยๆนะครับ เพราะ PVC มันจะอ่อน แต่ผมก็ดามหลักด้วยไม้ไว้นะครับ ซึ่งจากที่เราลองดูแล้ว ตอนแรกว่าจะใช้ไม้ยูคาลิปตัสนะครับพอไม้ยูคาลิปตัสพอนานไปก็มีปัญหาเหมือนกัน ไม้ไผ่ก็เป็น ผมเลยเลือกใช้ PVC นะครับ ซึ่งชุดนี้แปลงนี้ เราทำทั้งหมด 30 นะครับ ผมซื้อมา 30 คนขายแถมให้อีกหนึ่งนะครับ ก็เลยงบลงทุนนะครับ ที่เราใช้เนี่ยที่เห็นนะครับ 31 กระบะเนี่ย รวมทุกอย่างเลยก็อยู่ประมาณ งบ 10,000 นะครับผม แต่ดินผสมอ่ะ บอกไว้ก่อนนะครับ ผมทำเองนะครับ ก็เลย ซื้อแต่วัสดุอย่างเดียว ซึ่งใน1ล็อกเนี่ยเราคำนวณมาแล้วนะครับ ในพื้นที่ที่เราคำนวณถ้า ดินผสมกระสอบละ 25-28 กิโลกรัมเนี่ยจะใช้ประมาณ 8 กระสอบนะครับ ก็สรุปได้ง่ายๆเลยครับว่า1ล็อกเนี่ยจะใช้ขั้นต่ำก็คือล็อกละ200กิโลนะครับ ทั้งหมด30ล็อก31ล็อกก็ใช้ประมาณ6ตันนะครับของผมเนี่ยครับแต่เราใช้วัสดุเพาะ มันก็เลยนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเพื่อในการปลูกนะครับเนี่ยครับซึ่งดินที่เราผสมเนี่ยหลักๆเราก็ใช้ดินขุยไผ่นะครับขุยมะพร้าวนะครับมะพร้าวสับนะครับใบไม้ใบก้ามปูใบไผ่นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับเนี่ยครับ ที่เราใช้กัน เนี่ยครับ ซึ่งที่เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูเนี่ยครับเนี่ยมันก็จะย้วยๆแต่ผมก็เนี่ยครับ ใช้ไม้ดามไว้ซึ่ง การประกอบก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เนี่ยครับ อันนี้เป็นท่อนะครับ ด้านมุมเนี่ยผมใช้ท่อขนาด6หุ่นนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า3ทางฉากนะครับ แล้วก็สูงขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ย30 เซนพอเราต่อเข้าไปปุ๊บมันก็จะเหลือประมาณ27 เซนนะครับ ด้านขวาเนี่ยยาวไปนู่นนะครับ2 เมตร นะครับ2เส้นก็คือก็เท่ากับท่อ1เส้นนะครับตัดครึ่งแล้วตรงนี้ก็60 เซน ซึ่งที่ผมลองคำนวณเนี่ยกระบะ180 บาทนะครับขายอีกนิดหน่อยก็อยู่ประมาณต้นทุนเลยอยู่ประมาณ300 กว่าบาทนะครับ300 กว่าๆนะครับ มีคนถาม มีเพื่อนๆถามนะครับ ในเพจนะครับว่าทำแบบนี้จะคุ้มไหมทำแบบนี้จะเหนื่อยหรือเปล่า เพราะว่าผมบอกเลยนะครับ แปลงผักปังเนี่ย แปลงเนี้ย ซึ่งปกติแล้วนะครับ ที่สวนของเราอะครับ ที่ธงชัยสวนสมรมเนี่ย เราทำผักส่งกับบริษัทที่ส่งออกผักนะครับ ซึ่งแปลงหลักของเรามีปัญหา เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้เพื่อแก้ปัญหาก่อนนะครับผม เบื้องต้นเพราะว่าในแปลงของเราบางแปลงเนี่ย เราไม่สามารถเอารถไถของเราลงเข้าไปไถได้นะครับ แล้วเราเพราะว่าในการทำเนี่ย ตรงนี้เพื่อรักษายอดออเดอร์เอาไว้ก่อน แล้วก็อาจจะมีการขยายในอนาคตนะครับ ซึ่งพอเราทำแปลงหลักที่มีปัญหาดีขึ้นแล้ว เราก็จะย้อนกลับไปทำที่เดิมนะครับ เพราะว่าแปลงนั้นเราต้องใช้ 1 ใช้เวลาไถตากดินนะครับ แล้วก็ปลูกปอเทืองบำรุงดินนะครับ แล้วก็เติมธาตุอาหารลงไปในดินนะครับ แล้วก็ทำใหม่ทั้งกระบวนการนะครับ ใช้ประมาณเวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีแล้วนะครับ เพื่อจะแก้ไขเนี่ยครับ เราก็เลยสร้างแปลงนี้ขึ้นมานะครับ มีเพื่อนๆท่านไหนสนใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องการทำนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เพราะว่ากระบะตัวนี้สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับ เขาทำมาเพื่อให้ระบายน้ำนะครับ เลี้ยงปลาไม่ได้นะครับ อันนี้ถ้าสนใจก็ดูใน Shopee นะครับ ผมไม่ได้อะไรกับเขา เพราะว่าผมซื้อใน Shopee ราคามันไม่แพงนะครับ เนี่ยครับ ซื้อ 30 แถมมา 1 เนี่ยครับ วันนี้เพิ่งเสร็จมันมาเลยนะครับ 6 ตัน ถ้าซื้อเขา 6 ตันก็อยู่ประมาณ 12,000 นะครับผม ก็แปลงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไป เพราะว่าอันนี้ผมรวมราคาซื้อเน็ตๆมาเลย ค่าวัสดุดินขุยไผ่เรามีเองนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักเรามีเอง ก็จบอยู่ที่งบ 10,000 บาทนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งแปลงของเราตอนนี้เราทำหลายอย่างนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นมาตรฐานส่งออกนะครับ ส่งกับบริษัทที่ส่งออกนะครับผม เนี่ยครับ แปลงผักปังของเรา นี่เรามาไว้หน้าบ้านเลย ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ก็จะใช้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจเพจธงชัยสวนสมรมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ